เป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่าย ๆ หาเงินล้านด้วยรถราคา 100,000 กระบะตอนเดียวนะคะ พร้อมคอก พร้อมกระทะผ่านะคะ พร้อมบรรทุก พร้อมใช้งานและพร้อมทุกอย่างนะคะ ถูกกว่านี้ไม่มีใครขาย ใครขายก็บ้าละ ที่เป็นบ้าก็เพราะขายถูกนี่แหละค่ะ ไป 400,000 ไม่ขาย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลโยนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ มี 2 สาขาค่ะ สาขาแรกอยู่ที่อรัญประเทศนะคะ ที่เซลโยอยู่ตรงนี้นะคะ สาขาที่ 2 อยู่ที่ชลบุรีนะคะ บ้านเก่าซอย2อำเภอพานทองนะคะ วันนี้นะคะเซลโยมีรถมาแนะนำนะคะ จะบอกว่าสวยมากมากอย่างที่บอกไม่ถูก และที่สำคัญนะ ฟังแล้วแทบหงายหลังเลยคันนี้ <laughs> ราคาบอกเลยคันนี้ ฟังไหมราคา จะฟังหรือจะดูรถจ๊ะ คันนี้นะคะ ราคา ฟังดีๆ 199,000 บาท โอ้โห ตาต้องโตขนาดนี้เลยนะคะ 199,000 บาท หาที่ไหนได้ รถคอกสุดยอดมากเลย บอกเลยนะ ถูกกว่านี้ไม่มีใครขาย ใครขายก็บ้าละ ที่เป็นบ้าก็เพราะขายถูกนี่แหละค่ะ ไป มาดูกันค่ะ คันนี้เป็น Toyota Vigo เครื่อง 2.5 รถปี 48 ราคาเพียง 400,000 อ้าว 400,000 ไม่ขาย คันนี้ขายเพียง 199,000 บาท เท่านั้น มาดูกันได้อะไรบ้าง ราคา 199,000 บาท ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดู นี่ค่ะ คันนี้ได้ไฟหน้าพร้อมไฟเลี้ยว มาครบนะคะ ไฟหน้าพร้อมไฟเลี้ยว กระจังหน้าแถมให้ จากเซลโย ไฟตัดหมอกเซลโยใส่ให้ใหม่ คันนี้ สวยไหม เลิศมากเลย เดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันว่าจะสวยขนาดไหนไป บอกเลยว่า ราคานี้เซลโยให้ทั้งไฟหน้าพร้อมไฟเลี้ยว กระจังหน้าไฟตัดหมอก ราคานี้ไม่มีค่ะ บอกเลยเป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่ายๆ หาเงินล้านด้วยรถราคา 199,000 บาทค่ะ คุณมีเงินล้านแน่นอน มาดูล้อหน้า คันนี้นะคะ เป็นล้อกระทะแบบบรรทุกหนักค่ะ คันนี้สวยมากเลย นี่พร้อมใช้งาน ดูรอบคันนะคะคันนี้ได้อะไรบ้างราคา 199,000 บาทได้คอกค่ะ นี่ได้คอกนะคะได้คอกนะคะได้คอกติดฟิล์มใหม่ไอ้คอกก็หมื่นกว่าบาทฟิล์มอีกไปอีกโอ้ยอีกโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงละ มาดูล้อหลัง ล้อหลังนะคะคันนี้ อ่ะฮ่ายางดูยางยี่ห้อยางค่ะมิชลินนะคะพร้อมกระทะผ่านะคะบอกเลยว่ามิชลินพร้อมกระทะผ่านะคะในราคา 199,000 บาท โอ้ บอกแล้วหาไม่ได้แน่นอน สวยไหม บอกเลยนะใครชมคลิปนี้นะไม่จองก็บ้าแล้วค่ะบอกเลยคลิปนี้ มารอบคันค่ะรอบคันมาเร็ว เร็วๆให้ไว มาดูด้านในค่ะมาดูภายในตัวรถกันดีกว่านะคะ แถม โอ้ ภายในสะอาดน่านั่งมากเลยค่ะลูกค้าค่ะกลิ่นหอมชื่นใจ เบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายไม่เปื้อนค่ะลูกค้าค่ะเครื่องเล่นจัดให้ใหม่นะคะฟังเพลงตุ๊บตับตุ๊บตับเลยคันนี้แอร์ต้องเย็นเพลงต้องเพราะค่ะขาดไม่ได้เป็นเครื่อง D4D นะคะเครื่อง 2.5 มา เป็นไงบ้างหน้าเครื่องเงาวิบวับนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากนะคะของเรลทั้งหมดนะคะมีการเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะทุกอย่างพร้อมใช้งาน Toyota Vigo เครื่อง 2.5 รถปี 48 นะคะราคาเพียง 199,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าคะใครที่อยากได้รถ หาเงินล้านผ่อนถูกเดือนละ 4,000 แนะนำคันนี้เลย สนใจนะคะโทรหาเซลโยได้เลย รัวไปละ สนใจค่ะโทรหาเซลโยได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0992426556 ย้ำอยากผ่อน 4,000 ต้องโทรเบอร์นี้เท่านั้นนะคะบอกเลยเบอร์อื่นไม่ได้ต้องเบอร์นี้เท่านั้นนะคะไม่มีใครขายนะคะกระบะตอนเดียวนะคะพร้อมคอกพร้อมกระทะผ่านะคะพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานและพร้อมทุกอย่างนะคะไม่มีแน่นอนเซลโยขายคนเดียวราคา 199,000 บาททำไมต้องซื้อรถกับสมชายอยากรู้ไหมโทรมาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เซลโยด้วยนะคะเอาไว้ชมกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ไม่จองก็โทรเร็วๆรออะไร199,000ไม่มีใครขายบอกเลยรีบ ไม่ต้องรอแล้ว199,000เนี่ยไม่มีใครขายเท่าเราบอกเลยโทรยังไม่โทรยังไม่โทรบอกให้โทรยังไม่โทรอีก ปะ พอแล้วล่ะ